ว้าววันนี้คนเยอะมากๆเลย มีงานอะไรกันอะ
ก็มีงานของรัชกาลที่10นะคะ เป็นงาน เฉลิมพรรษาใช่ไหม
ใช่
ครบรอบกี่รอบนะ
หกรอบ วันนี้เป็นครบหกรอบของในหลวงรัชกาลที่10แล้ว คนเยอะมาก
รู้สึกยังไง
ๆตื่นเต้นอะไม่เคยมางานแบบนี้เลย แล้วก็เป็นเกียรติมากที่แบบเราได้มาเดินใน
เข้าร่วมขบวนนี้
ใช่ เพราะ
รู้สึกว่าเป็นเกียรติเหมือนกันค่ะ ที่ได้มา เป็นส่วนหนึ่งของขบวนนี้
ครับ
ขบวนของเรานี่จะเดินผ่านทางไหนบ้างคะ
อ๋อตอนนี้นะครับเราจะเริ่มจาก แยกนี้นะครับ เริ่มจากแยกจปรนะครับผม เดินไปทางโลหะปราสาทนะครับผมผ่านทางโลหะปราสาทเสร็จปุ๊บก็จะผ่านทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ หลังจากนั้นก็คือจะผ่านทางแยกคอกวัวนะครับ แล้วเราก็จะไปเลี้ยวทางด้านตรงโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับ โดยที่เราจะเดินอ้อมไปฝั่งด้านหน้าพระบรมมหาราชวังนะครับ แล้วก็เข้าที่ท้องสนามหลวงครับ
แล้วเราจะแวะพักที่ไหนไหมคะ
แวะพักนะครับก็จะมีจุดระหว่างทางนะครับ ผมในการเดินแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำริ้วนะครับ ที่จะคอยดูแลน้องๆอยู่นะครับ
ถ้าเกิดฝนตกนี่เราต้องทำยังไงอะคะ
อ๋อฝนตกนะครับ ถ้าในกรณีที่ฝนตกนะครับ เราก็จะมีการที่ปรึกษากับทางหัวหน้าหน่วยนะครับ ว่าจะมีการมาตรการยังไงในการรองรับนะครับผมอาจจะมีการหยุดริ้วบ้างหรืออะไรบ้างนะครับ
แล้วเราจะเป็นแถวที่เท่าไหร่
อะไรครับ
จะเป็นแถวที่เท่าไหร่
ตอนนี้ในขบวนริ้วทั้งหมดนะครับ จะมีทั้งหมด 26 ริ้วนะครับ โดยริ้วของน้องๆนะครับ จะอยู่ที่ริ้วที่ 26 ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอบคุณครับ
ผู้ชายคำนับผู้หญิงถอนสายบัว ถอนซ้ายค่ะ ดึงซ้ายค่ะ ซ้ายซ้ายซ้ายอย่างนี้ถอนซ้ายเจ้าที่แจ้งแล้วค่ะว่า เอาแล้วเอาแล้วลูกขวาหันลูกขวาหันลูกที่บ้านฟังแต่ภาษาอังกฤษไงต้องสั่งภาษาอังกฤษอะไรวะภาษาอังกฤษ อะไรลูก ซ้ายหัน สามขาซ้ายซ้ายหัน โอเค มันแถวมันเราไม่เป็นแถว
นายยืนดูปลายเท้าตัวเองด้วยว่าชิดกันหรือเปล่ามันตรงกันหรือเปล่า นะ ตอนยืน จำได้ไหม
เดี๋ยว
ยอดเยี่ยมมาเลยลูก
ระวังดูเด็กๆนะครับระวังดูเด็กๆก็อยู่ในจากรถบ้านสาวนะครับ ไปด้านซ้ายไปก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ไม่เขาเดินมาครับ
บนผิวถนนด้านหน้าป้ายรถต่างๆ
เพราะว่าแม่เขาบอกว่าถูกปาก เด็กน้อยแถวตรง มองไม่แก่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่อ่ะครูเก๋จะเป็นคนดูแลแถวนี้ ทุกคนต้องเดินให้ตรงครูเก๋นะคะ เก่งมากคนสวยและเก่งอยู่ตรงนี้นี่เองอ่ะตรงพี่คนนี้ เพราะว่าครูเก๋จะตรงพี่คนนี้ และหนูก็ตรงพี่คนนี้ และหนูก็ตรงพี่คนนี้โอเคไหมคะ และหนูก็ตรงพี่คนข้างหน้าโอเคไหมคะ พี่ข้าวหอมนะคะ อ่ะหนูก็ตรงพี่คนนี้โอเคไหมหนูตรงพี่คนนี้โอเคไหมน้องตรงพี่คนนี้โอเค ผู้ปกครองอาสาเราเหลือกี่คนนะคะ ผู้ปกครอง อันนี้เรามีผู้แล้ว น่าจะได้ไม่ลงอ่ะสองอ่ะสามอ่ะสี่ต่อไปลูกไปแป้ ห้า ตัวเล็กอ่ะไปตัวเล็ก อ่ะตัวเล็กอ่ะสองตัวเล็กอ่ะตัวโตลงตัวโตลงอ่ะที่เหลือขยับขึ้นลูก ให้เหลือเจนะอ่ะมาขอโทษลูก เหลือแม่ต่อย เหลือแม่หยงเหลือสี่ท่านค่ะนอกนั้นหนูขออนุญาตนะคะ ไม่ได้ใช้ไม่ได้รบกวนนะคะ ขออนุญาต มาเลยลูกเลย
ไอ้หนูคนไหนอยู่น้ำลูก สองคนนะ
มีการนะ
ไม่โยกคะ ไม่โยก พัตเตอร์อยู่ไหน
สู้ๆไหมเดี๋ยวบอกแม่ให้นะ ไปสองไปสองเราได้ไหม ไปสอง
มองลูกมอง
ขอไปสองขอไปสอง
แต่งเพลงให้ยังไม่ยอมร้องเลย
ไม่ว่าไม่ว่า
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
จับมือแล้วไปด้วยกัน จับมือด้วยกัน
ไม่
สุดละ ได้ได้ ขอป้ายใครเดี๋ยวป้ายใครเดี๋ยว
ดูน้องกันด้วยนะคะ
ตรงนั้นมีแบบนี่คุณแม่รบกวนลูกหลานใครจับมือไว้ก่อนนะคะจับมือลูกๆไว้เลยค่ะจับมือไว้ก่อนนะเดี๋ยวเด็กๆถ่ายนะคะ จับมือเลยนะคะผู้ปกครองจับมือลูกตัวเองเลยนะคะ ผู้ปกครองใครจับมือบุตรหลานตัวเองเลยนะคะน้องเล็กเดี๋ยวหลอกว่า ไม่เป็นไรอยู่กับคุณเดี๋ยวเราตรงนี้ก่อนนะคะ
เราดังกัน
รับน้องๆเนี่ยค่ะเข้าสนามหลวง วิ่งไปส่งเด็กฝั่งนู้นเสร็จวิ่งย้อนกลับมาดูเด็กรุ่นนี้อีก ก็เมื่อกี้พี่เดินมาล่วงหน้าเพื่อจะมาดูว่ามีตรงไหนหลบไม่มีเดินกลับมาปั๊บเจอ ไปเลยลูกไป เอามาให้แม่ก่อนก็ได้มาไปเดินเลยค่ะ น้องกลับได้นะคะเพื่อกันหน้ามา แต่ว่าถ้าใครจะสู้สู้ ก็อยู่ได้ ขวดน้ำค่ะ ไม่มีอะไรนะคะขวดน้ำไม่เอาของขนมไม่มีแล้วนะคะลูก
พอแล้วควรจะด้านซ้ายนะครับ
ผู้ปกครองเลยจ้ามาเลยจ้าผู้ปกครองมาทางซ้ายค่ะ อ้าวจบซ้ายมาอยู่นี่นะคะพี่ซ้ายมาอยู่นี่มันขวา ดูแถวหน้า สีแดงเท่านั้นนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ช่างภาพ ขอบพระคุณค่ะ
To perform the tribute to His Majesty the King
กระทรวงวัฒนธรรม บรรยากาศ
เด็กๆจ๋าทุกคนตกลงแล้วมองกล้องยิ้มหวานลูก เก่งมากเลยค่ะ หวานได้เลยค่ะ
ทุกท่านณที่นี้ และร่วมกันน้อมนำพระบารมีและเพลงสดุดีของราชา
โอเคครับ มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
บูชาฟ้า ไต พระทรงเป็นพระ ใจ สู้ดวงใจ สหายสว่าง ถวายพระพรราชนี ทูลพารมีของราชา ขอพระองค์ทรงเกษมสังฆ นาประชาเชียงไขยาไทย องค์พระจำปาเรื่องรองแสงทองส่องมา ให้วัดสดใส พระราชาราชนีของชนชาวไทยทรงไว้อารมณ์ในภาวะใจ สาธุ
ไม่บอกธงนะไม่บอกธงนะคะไม่บอกธงค่ะ ไม่บอกไม่บอกไม่บอก ไม่บอกกับธงลง ธงนะคะเอาธงลงกล้องนี้ เอาดีๆเอาดีๆกล้องนี้ ค่ะแม่ร่มเกล้า ไม่เมื่อกี้มันปนแล้วไง
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรร
แสดงโดยเฉลิมพระเกียรติยกเรือไฟพระถวายพระพร ภายใต้ร่มพระบารมี เราได้เห็น
แต่ละวันอาหารที่สาธิตก็แตกต่างกันไปค่ะ
กลุ่มโรงเรียนและสถาบันที่นำมาแล้วก็มาสอนนะครับก็เป็นกลุ่มสถาบันทางด้านการเรียนแล้วก็กีฬาทหารดำที่มีชื่อเสียงนะครับ
ธรรมเขตบางแคกรุงเทพมหานคร มีการสาธิตการทำสมุนไพรกองจังหวัดเชียงราย มีการสาธิตการลงรักปิดทอง วันจันทร์เป็นการสาธิตการจัดดอกไม้ จากคุณหญิงน้ำตุงจรุนจิต การสาธิตการแกะสลักผักและผลไม้
การแสดงต่างๆนะครับ แต่เพราะเหตุว่าเรามีสนามหลวงแล้วก็เราต้องบอกว่าเรามีการจัดการมีผู้ใหญ่ใจดี
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกิดฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระ